5 สิ่งนี้ถ้ามีครบจบที่หุ่นปังแน่นอนเลยละครับ อย่างแรกเลยนะครับ นั่นก็คือการกินที่ดีครับ ง่ายๆเลยครับก็คือเราควรที่จะกินให้ครบทั้ง 5 หมู่ในสัดส่วนที่ร่างกายเราต้องการจบแล้วครับ 1 อย่าง 2 ครับก็คือจะเป็นการออกกำลังกายแบบ weight training และควรทำทุกส่วนนะครับ เพราะว่าไขมันเราสะสมทุกส่วน ถ้าเราทำทุกส่วนได้ มันก็จะทำให้เราเห็นหุ่นปังหุ่นเป๊ะได้ไวครับ ที่สำคัญท่องไว้ดีๆเลยครับ เตาปฏิกรณ์ในการเผาผลาญชั้นดีนั่นก็คือมวลกล้ามเนื้อที่ดีด้วยนั่นเองนะครับ ดังนั้นถ้าเกิดว่าเรามีการออกกำลังกายเพื่อเสริมสร้างกล้ามเนื้อที่ตอบโจทย์ เราก็จะมีระบบเผาผลาญที่ยอดเยี่ยมนั่นเองละครับ 3 ครับในเมื่อเราสร้างเตาเผาแล้วเราก็ควรที่จะช่วยให้เตาเผาทำงานได้ดีมากขึ้นเยอะๆเลยนะครับนั่นก็คือการออกกำลังกายแบบ cardio นั่นเองละครับและช่วยในเรื่องของระบบหัวใจให้ทำงานดีด้วยนะครับ 4 ครับก็คือการนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ เพราะ 3 ข้อนี้จะเกิดได้ดีมากๆเลย เพราะถ้าเรามีการนอนหลับพักผ่อนที่ดีนะ <laughs> เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราพักผ่อนน้อยกล้ามเนื้อก็สร้างได้ยาก สารอาหารดีๆที่เรากินไปก็เอาไปใช้ได้น้อยลงนั่นเองนะครับ ดังนั้นเรื่องการนอนก็เป็นสิ่งสำคัญ 5 ครับก็คือจะเป็นการที่เราทำทุกอย่างทั้ง 4 ข้อนี้อย่าง happy หรือพูดง่ายๆ คือเราต้องไม่เครียดนั่นเองละครับ ทวนกันอีกรอบนะครับ ข้อ1นะครับก็คือการกินที่ดี 2 weight training 3 cardio 4 นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ 6-8 ชั่วโมงกำลังดีงามมากๆ และ 5 ก็คือการที่เราทำแบบไม่เครียดทำแบบมีความสุขนั่นเอง ถ้าขาดตกบกพร่องข้อไหนไปเติมข้อนั้นซะ แล้วพบกันที่หุ่นปังนะครับ